โอ้ว้าวพิซซ่า สงสัยจังมันคือไส้อะไร มาดูกัน มันมีกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย เยี่ยมเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้พิซซ่าจากหมากฝรั่งนะ เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย ฉันมั่นใจว่ารสชาติดีกว่าช็อกโกแลตแน่นอน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมหวานด้วย อืม หอมหวานจังเลย ฉันรักการเคี้ยวหมากฝรั่งที่สุดเลยอะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว รสชาตินี้ทำให้ฉันคลั่งไปเลย ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับของอร่อยหรอกเจส เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดกินพิซซ่านี้ ฉันพร้อมจะเคี้ยวไปตลอดชีวิตเลย อืม อร่อยจังเลย เป็นหมากฝรั่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยเคี้ยวมาก่อนเลย โอ้ฉันลืมการเป่าลูกโป่งไปเลย ดูสิฉันทำอะไรอะ
Wow!
เยี่ยมไปเลย มันสนุกมาก ฉันบอกเธอแล้วฉันรู้เยอะเกี่ยวกับอาหารนะ แล้วก็นะ หากม้วนพิซซ่าเป็นหลอดเหมือนกันสามารถเอาใส่ปากได้พอดีเลย จดไว้เลย โอ้ยังเหลืออีกนิดหน่อยฉันจะสนุกเป็นช่วงสุดท้ายนะ ฉันได้จำพิซซ่านี้ไปตลอดชีวิต โอ้ใช่ ฉันไม่มีทางลืมมันเลย ฉันคิดว่ามันหมดแล้วสินะ ให้ตายทำไมหมดแล้วจัง ช่วงเวลาที่ดีมักจบเร็วเสมองั้นแหละ ถึงเวลาที่ฉันได้ดื่มด่ำกับมื้อแสนอร่อยแล้วล่ะ แล้วมั่นใจว่าช็อกโกแลตต้องเลิศกว่าพิซซ่าแน่นอน ฉันชอบมัน ฉันก็อยากลองบ้าง ฉันคิดว่าถ้าฉันหยิบออกมาชิ้นหนึ่งเจสคงไม่สังเกตหรอกนะ โอ้อร่อยจังเลย ฉันแน่ใจว่ามันดีพอๆกับพิซซ่าหมากฝรั่งเลย เอ๊ะ แล้วอาหารของฉันหายไปไหนล่ะ โมนิก้าเอาพิซซ่าของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ฉันก็แค่อยากลองสักคำนะ ฉันเอาหมากฝรั่งที่เหลือให้เธอเลยก็ได้นะ อ๋อไม่ละ ฉันไม่ถูกใจการแลกเปลี่ยนนี้เท่าไหร่อะเธอเคี้ยวหมากฝรั่งนี้ไปแล้วนี่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะเรื่องเยอะขนาดนี้ คิดดูสักหน่อยสิ หยุดกวนฉันได้แล้ว ฉันต้องการกินพิซซ่าอีกหลายชิ้นนะ ก็ถ้าเธอแบ่งฉันฉันจะช่วยกันกินแล้วมากขึ้นได้ ช่างเถอะ ฉันมีแผนอื่นอยู่แล้ว ฉันต้องได้กิน เดี๋ยวเธอก็ได้เห็น โอ้แน่นอน เจสไม่พอกับเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้แน่ๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงลอยขึ้นไป ขอให้เป็นที่สนุกนะเจส ฉันกลัวความสูงอะพาฉันกลับไปโลกทีเธอ ฉันต้องรีบกินพิซซ่าก่อนที่ลูกโป่งจะแตกละ โอ้ อร่อยมาก รู้อะไรไหมฉันชอบช็อกโกแลตพอๆกับหมากฝรั่งเลยนุ่มจนแทบละลายในปากเลย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันอยู่ในอวกาศแล้ว อะไรอีก แม่จ๋าเอเลี่ยน ช่วยด้วยมันทำลูกโป่งแตก ฉันกำลังตกลงไปแล้ว ช่วยด้วย พิซซ่ามันอร่อยมากเลย ฉันกินจนอิ่มจะพุงจะแตกแล้ว โอ้ว้าวดูเหมือนว่าเจสกลับมาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วโมนิก้าฉันเอง แล้วพิซซ่าของฉันหายไปไหนล่ะ เธอกินหมดเลยเหรอ แน่นอนไหม คุกกี้รสช็อกโกแลตอันยักษ์โชคดีจริงๆหมากฝรั่งอันใหญ่งั้นเหรอสุดยอดฉันอยากยืดขากรรไกรมานานแล้ว ตามปกติฉันต้องเริ่มก่อนสินะ พระเจ้าฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดีขนาดนี้ คุกกี้ชิ้นนี้มันสวยมากฉันไม่อยากทำลายมันเลย แต่ยังไงความหิวก็ชนะทุกสิ่งละ โอ้อร่อยจังเลยแถมข้างในยังมีไส้นมด้วย นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลยดีจังที่มาทำ challenge นี้ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่มีวันได้ลองอะไรแบบนี้แน่นอน เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว ฉันกินเยอะขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้เธอดูเหมือนฮิปโปเลยโมนิก้า อะไรเหรอ เธอควรพักนะให้ทุกอย่างย่อยก่อนในระหว่างนั้นฉันจะกินหมากฝรั่งของฉัน ฉันเข้าใจแล้วเธอกำลังหาว่าฉันอ้วนสินะอย่าร้องไห้สิฉันรู้วิธีทำให้เธอกลับมารูปร่างดีนะเธอก็แค่ต้องออกกำลังกายบ้างไงล่ะ มันหนักมากจนฉันแทบยกไม่ขึ้นเลยรับเร็วเข้าโมนิก้า รับไปสิ เธอแน่ใจเหรอว่าสิ่งนี้ช่วยได้อะที่จริงฉันไม่ชินกับการยกของหนักหรอกนะ บาร์เบลมันหนักเกินไป ดูเหมือนว่าเธอไม่พร้อมออกกำลังกายจริงๆด้วย ฉันยกมันได้แล้วดูสิ ฉันคิดว่าฉันทำได้ แบบนี้แหละตอนนี้บาร์เบลมันเบาเกินไปสำหรับฉันแล้วเธอชอบหุ่นของฉันมะ เธอเก่งมากเลยเธอสามารถภูมิใจได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันกินแล้ว นี่เป็นแบบทดสอบที่ฉันทำได้แน่นอน โอ้หมากฝรั่งอร่อยจังเลย สุดยอด มันกินได้ไม่ยากเลยนะดูสิ เห็นไหมฉันยัดมันเข้าปากไปเกือบครึ่งแล้ว ทำได้ไม่เลวเลยและมันหมดแล้วล่ะเหลือเพียงความทรงจำอันแสนหวาน เออที่จริงเธอยังลืมเกี่ยวกับอีกชิ้นหนึ่งนะ อ่ะฉันเพิ่งเป่าลูกโป่งใหญ่ไปอะ และตอนนี้หมากฝรั่งเต็มหน้าเธอเลย ฉันควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยโทษทีแต่ฉันต้องทิ้งมันไปให้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันคิดว่ามีคนขโมยหมากฝรั่งของฉันล่ะโมนิก้าหลักฐานแสดงไปถึงเธอนะ ทำไมเธอถึงเขาชอบขโมยอาหารของฉันล่ะฉันต้องมัดเธอไว้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ฉันคิดว่า challenge ของเรากำลังไปได้สวยเลยฉันชอบทุกอย่างเลยนะแล้วเธอล่ะ เธออยากกินหมากฝรั่งสักหน่อยมะ รู้แล้วไม่อยากสินะงั้นฉันจัดการเอง ฉันบอกได้เพียงว่ามันอร่อยมาก เจสเธอไม่ต้องเป่าลูกโป่งหรอกนะเธอไม่เก่งเรื่องนี้เอาไม่นะโมนิก้าอยู่ในลูกโป่งแล้วดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูกนะ เอาฉันออกไปทีฉันกลัวพื้นที่แคบ ฮะก็ยังชั่ว ฉันคิดว่าฉันติดอยู่กับพื้นละ แต่ไม่ใช่เรื่องร้ายๆที่สุดเจสเธอเป็นไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าเธอหัวเราะอะไรฉันไม่เห็นมีความสุขเลยอะ แต่มันดูตลกดีนี่ ว้าวนูเทลล่าถังใหญ่ ฉันมีความสุขจัง มาดูกันว่าฉันได้อะไรบ้าง หมากฝรั่งเยอะมากเลยนี่สิของขวัญที่แท้จริงฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองนะ ดูนี่สิโมนิก้าเธอสามารถจะลงไปข้างในได้เลยนะ ไม่รู้สิฉันไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ไม่เหมือนกับนูเทลล่ามันเป็นช็อกโกแลตที่สุดยอดมากเลยนะฉันอยากจะว่ายน้ำในนั้นเลย มันดูน่ากินเวอร์ ฉันเดาว่าพวกเขาไม่ได้ให้ช้อนมาด้วยงั้นฉันจะกินด้วยอะไรล่ะ คงต้องใช้มือสินะ แต่ก็นะนี่มันดีที่สุดแล้ว มันอร่อยมากเมื่อกินแบบนี้ฉันชอบเลียของอร่อยจากเนื้อของฉัน โอ้แล้วก็ไม่สะอาดสุดๆเลย เธอแค่อิจฉาฉันนะพูดมาเถอะ ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้วฉันอยากลองกินจากถังซะเลย โมนิก้าเธอทำอย่างนั้นได้ยังไงตอนนี้ฉันมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลยอะ ไม่เต็มสักหน่อย อ่ะเท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันหวังว่านี่จะเพียงพอที่จะหยุดเธอไม่ให้ยุ่งกับของของฉันนะ เธอว่าหนวดให้ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่แมวนะ ปิ๊งไอเดีย ฉันมีความคิดอะไรที่ดีๆแล้วล่ะ ฉันนึกถึงสิ่งที่ใช้แทนช้อนได้แล้วฉันคิดว่ามันจะสะดวกได้กินแบบนี้ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอทำอะไรนะ เธอจะไปไหนนะ ฉันต้องการตู้เย็นนะ ฉันอยากทำไอศครีมรสช็อกโกแลตละ ฉันจะทิ้งมันไว้สักพักในนี้ ฉันหวังว่าแผนของฉันจะได้ผลนะต้องอดทนรอสักหน่อย แล้วก็ตั้งเวลาไว้ โอ้ว้าวเวลาผ่านไปเร็วมากงั้นก็ถึงเวลาแล้ว เพราะงั้นฉันจะเอาไอศครีมออกมา ดูเหมือนว่ามันแข็งได้ที่แล้วล่ะนี่แหละที่ฉันต้องการ ให้ฉันดูสิว่าเธอทำอะไรมา เธอต้องอดทนสักนิดนะ ดูสิมันกำลังออกมาแล้ว นี่คือไอศครีมแท่งรสช็อกโกแลตของฉัน ฉันคิดว่ามันคือผลงานชิ้นเอกของฉันเลย โอ้และรสชาตินี้ โอ้เป็นแผนที่เจ๋งมากเยี่ยมไปเลยฉันมีความสุขมากเลย ฉันก็อยากเลียด้วยอะ และมันอร่อยจริงๆด้วย เธอกำลังทำอะไรนะเจส นี่มันไอศครีมของฉันนะ ฉันก็แค่อยากลองสักหน่อยนะไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดมัน น่าเสียดายที่มีเหลือน้อยแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะกินให้หมดเลยในครั้งเดียวฉันไม่ต้องการไม้อีกแล้วล่ะ อย่าทิ้งเกินการสิ ตอนนี้เธอเสร็จแล้วงั้นก็ตาฉันบ้างไปกันเลยฉันคิดว่ามันต้องทั้งอร่อยและก็สนุกแน่นอน ฉันจะเริ่มเคี้ยวหมากฝรั่งเลยแบบนี้ เธอสามารถขอความช่วยเหลือจากฉันได้ตลอดเวลานะ ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ละฉันไม่เคยสงสัยในความสามารถของตัวเองเลย ฉันมั่นใจว่าฉันรับมือได้ สิ่งที่สำคัญคือไม่ต้องรีบไปไหน ก็แค่สนุกกับชีวิต ฉันเริ่มที่จะชอบรสชาติของมันมากแล้วล่ะ ฉันชอบมันจังเลย แต่ตอนนี้ขากรรไกรของฉันเริ่มเมื่อยซะแล้วสิ ฉันไม่เห็นว่าเธอขว้างขยะทั้งหมดมาที่ฉันน่ะ โทษทีฉันไม่ได้สังเกตนะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้นะ รอแป๊บ เธอแค่ต้องเป่ามันทิ้งไปด้วยไดร์เป่าผมไงไม่เห็นยุ่งยาก โอ้รู้สึกดีจังเลย ผมของฉันปลิวไสวสวยงามไปกับสายลม เห็นมะ ฉันบอกแล้วไม่มีปัญหานะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันใช้ไดร์เป่าผมเป่าหมากฝรั่งชิ้นใหญ่อันนี้ล่ะ เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก งั้นก็ลองดู ฉันทำได้แล้วโมนิก้า เธอเห็นมะ โอ้ว้าว ดูสิหมากฝรั่งของฉันใหญ่ขนาดไหน แล้วเธอจะกินยังไงล่ะ ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอน่ะ เธอแค่ใส่หมากฝรั่งในปากของฉันผ่านกรวยนี่ โมนิก้าเธอทำได้ดีมากเลยลุยเลย เรียบร้อยหมากฝรั่งหมดแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆอะเธอรู้สึกเหมือนถูกระเบิดจากภายในสู่ภายนอกสินะอ่าฮะเราได้ลูกโป่งแล้วนี่ เจส พวกเราทุกคนเต็มไปด้วยหมากฝรั่งเลย โอ้โทษที ไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันไม่ชอบลูกอมรสเปรี้ยวเลยอะส่วนฉันได้ฮับบ้าบับบ้าที่ทุกคนชอบ ฉันได้ถังที่มีแฟนต้าเต็มเลย ถ้าเธอไม่ว่าฉันจะเป็นคนแรกนะ
Okay.
ฉันอยากรู้จริงๆมันคืออะไรอยู่ข้างใน มาลองกัน ว้าว มันคือเจลลี่ ใช่แล้วฉันพูดถูก แต่ว่าออกมายากมากเลยแต่ฉันทำได้ เจ๋ง เออมันเหนียวอ่ะโอ้ยเออมีทุกอย่างติดตัวเลยแล้วจะออกมายังไงได้อะแต่ว่ามีสกิทเทิลส์ด้วย เออ ฮะตลกจังเลย แต่ว่าตอนนี้เลิกวายๆได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเออเธอทำอะไรเนี่ยเอ้ย เจ็บจังเลย ตลกตายละ เปิดกล่องของเธอได้แล้ว หยุดสักที เฮ้ยได้อยู่แล้ว ฉันดีใจจังเลยที่ของอร่อยนะ อืม เจ๋งมาก มันคือเจลลี่ฮับบ้าบับบ้า สามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วย ฮะให้ตายหันไปทางอื่นได้ไหม เธอทำฉันเลอะหมดเลยอะเออ เออแล้วถ้าเจลลี่ของเธออร่อย ของฉันก็เปรี้ยวสิ มีทางเดียวที่จะได้รู้อะเออ เอ้ยเป็นไปไม่ได้จะกินเลย เปรี้ยวมาก แต่เธอต้องกินนะ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันไม่รู้สึกถึงปากตัวเองแล้ว ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติกับเธอ เป็นไปไม่ได้ที่จะมองแสงจ้าแบบนั้นแล้วไม่ใส่แว่นตา ไม่ได้จริงๆ ฉันต้องใส่เหมือนกัน อีกนิดเดียว ช้อนไม่ต้องห่วงนะฉันมีแผนแล้วจะเรียกบ้าบ้าของฉันช่วยเราได้ เราแค่ต้องเป่าลูกโป่งใหญ่ๆใส่ฮันนาก็พอแล้ว ช้อนนะตอนนี้แหละคอยดู เอออะไรอะ มันได้ผล ขอบคุณนะแต่ว่าฉันเลอะหมดเลยอ่ะโอ้ <laughs> นั่นมันตลกมาก ใช่แล้ววันนี้ไม่ใช่วันของฉันจริงๆตอนแรกก็เปรี้ยวตอนนี้ก็เหม็น ส่วนฉันก็โชคดีอีกครั้ง ดูสิลูกกวาด ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยเพราะงั้นพิซซ่าหน้าสี่เหลี่ยมนี่เหมาะกับฉันมาก ถ้างั้นช้อนเริ่ม ด้วยความยินดี แต่ว่าฉันจะเอาไส้กรอกของเธอไป มันเป็นวงกลมหมายความว่ามันเป็นของฉัน เออดูสิเห็นไหม อืมอร่อยจัง เออก็ได้ อย่างน้อยฉันก็มีพิซซ่า ฉันคิดว่าไม่มีไส้กรอกก็อร่อยได้ อืมหอมจัง เฮ้ยไปไหนอะนี่มันพิซซ่าของฉันนะ เห็นไหมเธอตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเองนะและทุกอย่างที่เป็นสามเหลี่ยมก็เป็นของฉันนะ เพราะใช่แล้วช้อนพูดถูก ไม่มีไส้กรอกมันก็อร่อยเหมือนกัน เออ ฉันต้องระวังให้มากกว่านี้ ไม่งั้นฉันจะไม่ได้กินพิซซ่าแน่ๆฉันต้องกินมันอย่างเงียบๆอ๋อหยุดบ่นได้แล้วนะ ช่างเถอะถึงเวลาลองลูกกวาดของฉันแล้ว ฉันมีเต็มกล่องเลย ดูสิว่ามีกี่อัน แต่ทุกอันก็อร่อยเกินบรรยายรู้อะไรไหมเราสามารถกินขนมให้หมดในครั้งเดียวได้ยังไง ด้วยวิธีเดียวกันกับเครื่องดูดฝุ่นยังไงล่ะฉันมีสายยางด้วย เอาล่ะ ดูสิมันได้ผล อ๋อ ฉันคิดว่าฉันกินเร็วมากเกินไปอ่ะอ่ะ อ๋อที่ฉันอีกแล้วเหรอ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ อ๋อตอนนี้ฉันต้องกินชีสเหม็นๆจริงๆเหรอ ฉันไม่อยากเปิดฝาด้วยซ้ำอะ เร็วเข้าเธอต้องทำทำได้นะ ใช่เธอต้องทำ อ๋อก็ได้ อย่างน้อยก็ต้องใส่เครื่องป้องกันจมูกก่อน ไม่อย่างนั้นฉันทนไม่ได้แน่ ฉันหวังว่ารสชาติของชีสจะไม่แย่กับกลิ่นของมันนะ โอ้ไม่ฉันทำไม่ได้ ไม่ต้องห่วงฮันนะเธอต้องทำได้ให้ฉันช่วยนะ โอ้ขอบใจแต่ไม่ช่วยดีกว่านะ โอ้ ดูเหมือนว่าชีสจะกินไม่ได้จริงๆอะ แต่ว่ามาปรับอากาศกันก่อนดีกว่า โอ้ใช่เขายังชั่ว ฉันยังไหวฉันไม่เป็นไรตีมือหน่อย ฉันรู้สึกได้ว่ามันต้องเผ็ดแน่ๆทำยังไงดี ส่วนฉันได้ระเบิดหวังมันจะเป็นขนมนะ ในที่สุดฉันก็โชคดีฉันได้โดนัทสามเหลี่ยม งั้นเธอเป็นคนแรกเลยได้ความยินดี อืมน่ากินจังเลย แต่ก่อนอื่น ฉันต้องเอา sprinkle หวานๆมา มันเป็นวงกลมหมายความว่ามันเป็นของฉันหลังจากนั้นฉันจะให้โดนัทให้เธอนะ แต่ต้องกิน sprinkle ก่อนโอ้ไม่นะไม่เป็นของฉันฉันอยากกินเหมือนกัน กฎก็คือกฎ โอ้ดูสิ่งที่เธอทำสิแล้วตอนนั้นจะกินได้ยังไงเนี่ย ดีนะที่ฉันยังมีบันไดอยู่ด้วย มันจะช่วยให้ฉันปีนไปหาโดนัทได้ เอาล่ะมันอร่อยมาก และการกินจากเพดานมันก็สนุกดีนะเอาล่ะช้อนตอนนี้ตาเธอ ในที่สุดก็ตาฉันแล้ว สาวๆ หวังว่าจากกินมันฉันจะไม่เผาห้องนี้ทั้งห้องนะ คือ น่ากลัวจังเลย ขนาดกลิ่นยังเผ็ดเลยอ่ะ อืม โอ้ไม่นะมันเริ่มแล้วเออเออเออเผ็ด ระวังด้วยในห้องนี้มีคนอยู่นะ ให้ตายเหอะเออ ระเบิด หนีแล้ว เฮ้ใจเย็นก่อนทำยังไงดี ฮันนะรับนะ ทำไมฉันน่ะมันเป็นความผิดของเธอช้อนเอาไปเลย ไม่ไม่ใช่ของฉัน มันก็ไม่ใช่ของฉันเหมือนกัน โอ้ มันก็แค่คุกกี้โอริโอ โอ้ทำไมเราต้องกลัวด้วยเนี่ย โอ้ใช่ดูสิของโปรดของฉันโอริโอ พวกเธอเร็วเข้า มีพอสำหรับทุกคนเลย โอ้ครั้งนี้ฉันได้นักเก็ตแสนอร่อยเต็มกล่องเลย ยังไม่หมดนะ ยังมีซอสแสนอร่อยมาหลายรสด้วยหากอยากลองทุกซอสเราต้องเททั้งหมดลงในกล่องแล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นนักเก็ตจะมีหลายรสชาติแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นด้วย จากนั้นก็เขย่าแบบนี้เลย ตอนนี้ก็มาดูกัน ลองเลย ดูสิฉันบอกแล้ว มันสวยมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย อืม ตอนนี้ฉันอิ่มแล้ว แล้วใครต่อไป ฉันเอง ไก่ เค เอฟ ซี เต็มถังกำลังรอฉันอยู่ โอ้ดูสิ ฉันเข้าใจเธอแล้วฮันนะในระหว่าง challenge ฉันก็หิวเหมือนกัน เพราะงั้นจะกินขาไก่ให้หมดอย่างรวดเร็วเลย ฮะมันอร่อยจนหยุดไม่ได้ ดีมากๆ อะไร
แล้วทำไมฉันได้กระดูกอะ โอ้ย ไม่ยุติธรรม
ทำไมล่ะ มันเข้ากับเธอดีออกฮะ
ไม่ตลกนะ เธออิจฉาละสิ เพราะฉันมีเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่น่ากินรออยู่ มันใหญ่มาก จนฉันไม่รู้ว่าจะกินยังไงดีอะ ดูเหมือนว่าฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อใช่แล้ว ฉันต้องแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ และฉันก็มีพวกสำหรับสิ่งนี้ด้วย เฮ้ยเรียบร้อย เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กกินง่ายกว่าเยอะเลย และมันยังมีรสชาติอร่อยเกินบรรยาย ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย หยุดไม่ได้แล้ว ก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันคิดว่าฉันเจาะลึกเกินไปอะ เออ
ชอนนายโอเคไหม
ไม่เป็นไร มันทั้งอร่อยและก็สนุกอีกด้วย